สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีน ลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ การงาน การเงิน ความรัก ปักหลังเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณออกมาแม่นยำนะคะ อวยพรอวยชัยให้ชาวราศีมีนด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีมีน ว้าว พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ การต่างประเทศโดดเด่นมากงานราชการนะคะ การค้าการขายหรือว่าการที่ทำงานที่เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติข้ามชาติจะดีมากในช่วงนี้นะคะ โดดเด่นมากอ่ะ บินเลยอ่ะ ประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ใครรองานอยู่จริงๆมีเกณฑ์ได้งานนะ ไพ่ใบนี้ดีมากนะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความกดดันอยู่เนาะ อืม บางสิ่งบางอย่างมันก็มีความสับสนกดดัน หรือบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนแบบโดนจำกัดบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ มัน มันจะยังไงดีนะคะ มันจะไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่พระเพลิง อืม จริงๆไพ่ใบแรกนี่ดีมากนะคะเป็นการที่แบบ เอ่อ การออกเดินทางหรือการเลื่อนตำแหน่งหรือทำเกี่ยวกับงานราชการ แต่ว่าคุณอาจจะมีความสับสนก็เป็นไปได้ แล้วก็พอไพ่พระเพลิงมาเนี่ย อืม จะเอายังไงดี มันมีความร้อนหรือมีความรีบเร่งที่จะต้องตัดสินใจ การที่ต้องรับตำแหน่งใหม่นะคะ คุณอาจจะมีความสับสนนะ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถทำได้นะคะ ก็ไม่ต้องสับสนไปนะคะ ใช้ไฟในตัวเองของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้จริงๆแล้วคุณน่ะ เอ่อ มีไฟในตัวเองนะ มีความกระตือรือร้น มีไฟเหมือน เหมือนเด็กที่แบบ เออ เพิ่งจบใหม่ มีไฟในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางทีมัน มันมีความสับสน มันไม่แน่ใจ มันโดนจำกัด บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถปล่อยไฟในตัวเองได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ อืมอาจจะติดบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าต้องมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ชอบใจก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนหรือการงานแบบไหนอ่ะ คือบางทีการขยับขยายเนี่ย ข้อตกลงหรือบางอย่างมันโดนจำกัดหรือว่าคุณไม่พอใจนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ไพ่พระวิษณุกรรมคือการก่อร่างสร้างนะคะ หรือแก้ไข อาจจะได้อาจจะมีการต้องมีการใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาหรือว่า แก้ไขบางอย่างหรือตกลงกันบางสิ่งบางอย่างต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะหรือว่าในองค์กรของคุณนะคะของใครหลายๆคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในองค์กรก็เป็นไปได้มันเลยรู้สึกทำให้คุณไม่มั่นคงหรือสับสนก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบเออลดความกดดันในตัวเอง manifest เอ่อความคิดหรือจิตใจนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะอืมตั้งใจสู้ๆนะคะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกว้าวการเงินดีมากเลยนะคะพระพิฆเนศราชาโชคโอ้โห การเงินนี่แบบก้อนใหญ่เงินดีได้มาดั่งปาฏิหาริย์ได้มาดั่งราชาโชคเลยนะคะ ว้าวการเงินดีอ่ะการงานมีความสับสนกดดันนะคะแต่การเงินคุณใบแรกมาก็ปังเลยนะคะไพ่ใบที่สองว้าวพระพิฆเนศทรงหนูนะคะครอบครัว การรวมกลุ่มความสำเร็จโอ้โหคุณคะใครไปขอพรของเงินกับ พระพิฆเนศคะเนี่ยอืมความสำเร็จ ความเงินก้อนใหญ่นี่ตกการเงินเลยทีเดียวนะคะอืมแต่ว่าถ้าเงินมาก้อนใหญ่นี่เก็บออมด้วยนะคะอย่าคิดว่ามีเงินเข้ามาแล้วใช้อย่างหรูหรานะคะระมัดระวังด้วยเนาะไพ่ใบสุดท้ายนะคะพญาครุฑกับนางกากีอุ้ยคุณมีคนสนับสนุนนะคะนี่พญาครุฑขึ้นสองเลยอ่ะ เอ่อ น่าจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณในหน้าที่การงานและการเงินเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกดดันหรือว่าสับสนก็เอ่อ ปรับ เขาเรียกอะไรปรับ ปรับความกดดันลงลดความกดดันลงแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะคุณมีคนช่วยเหลือในเรื่องการเงินด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะเวลาคุณมีเงิน ก็จะมีคนมาเบียดเบียนคุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องนี้โดยเฉพาะเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพหรือเกี่ยวกับครอบครัวนะคะก็ระมัดระวังเรื่องการเงินอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเหมือนกันคือลักษณะมันมามีทั้งได้ทั้งเสียนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเงินเข้ามานะคะก็ระมัดระวังหรือว่าเจียดเงินบางสิ่งบางอย่างนะคะไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์เออประมาณนี้คือเราต้องทำบุญทำทานบ้างถ้าเราได้เงินมาไม่ว่าจากทางไหนนะคะจะได้แก้เคล็ดนะคะอืมเพราะว่าบางทีเวลาคุณมีเงินอ่ะก็ จะมีเจ้ากรรมนายเวรมาในหลายๆรูปแบบอะเนาะอืมนะคะแต่เงินคุณจะมาอืมจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้ใหญ่นะคะให้การสนับสนุนแต่เงินออกแนวลักษณะได้มาจากเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะโยยานพาหนะให้โชคด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายหนุมานนะคะโอ้โหหนุมานเนี่ย เออเป็นคนที่มีมีความกระตือรือร้นนะคะมีช่องทางมีลู่ทางทางการเงินใหม่ๆนะคะแต่ก็ระมัดระวังนะคือแบบได้เงินเยอะมากเลยนะเงินเต็มเท้าเลยอะแต่เขาไม่ค่อยได้ใช้เงินเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะถ้าอยากจะใช้เงินคุณก็ต้องเก็บเงินดีๆอาจจะแปลเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นถ้าคุณมีเงินพอซื้อทงซื้อทองอย่าเก็บเงินสดนะคะก็เป็นไปได้นะคะอ่ะการเงินดีมากอ่ะกดอีกทีนึงนะคะการเงินดีนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักความรักจะเป็นอย่างไรของชาวราศีมีนนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะความรักไพ่ใบแรกนะคะกุมารทองโอ้โหใครรอคอยบุตรอยู่มีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะหรือมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาสำหรับคนโสดไพ่ใบที่สองนะคะพระนารายณ์บรรทมศีลนะคะอืม ทำไมพระนารายณ์บรรทมศีลคนที่ เอ่อคนที่รู้สึกเหมือนแบบอืม มีความ มีความเบื่อ เหนื่อยกับความสัมพันธ์หรือว่าเหมือนแบบต้องเลือกสรรน่ะเออ ประมาณนี้เลือกเยอะเออ <laughs> เข้ามาเงินน้อยอายุเด็กก็อาจจะไม่สนใจก็เป็นไปได้นะอืมไพ่ใบที่สามเอาเด็กอีกแล้วนะคะพระกฤษณะโอ้โหมีเกณฑ์ได้บุตรแน่เลยอ่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะส่วนคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีทั้ง เอ่อมีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเนาะสองคนเลยทีเดียวอ่ะเออเด็กที่แบบ เอ่อน่ารักอารมณ์ดีกับเด็กที่แบบ นิสัยเด็กก็เป็นไปได้ด้วยนะเออประมาณนี้คือยังไงก็น่าจะมีคนนึงแหละอายุที่แบบน้อยกว่าคุณน่ะอืมทั้งน้อยมากทั้งน้อยน้อยเอ๊ยยังไงคือมีทั้งแบบ อายุน้อยกว่าคุณแต่ไม่มากนักกับมีน้อยแบบแตกต่างกันสุดขั้วก็เป็นไปได้เป็นสิบปีก็มีนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยแต่ก็ระมัดระวังนะคะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยออกแนวลักษณะคนรอบข้างหรือว่า ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะและนี่คือครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ